เอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ
หนังสือหย่าคืออะไรกันนะ หนังสือหย่าคือหนังสือบอกเลิกที่คู่สมรสฝ่ายหนึ่งมอบให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง โดยระบุว่าทั้งสองฝ่ายไม่ใช่สามีภรรยากันอีกต่อไป
เมื่อพี่หญิงใหญ่จะกลับมาอยู่บ้าน แม่ถามขึ้นว่า
ม่านเป่า ถ้าพี่สาวของเจ้ากลับมาบ้านเรา จะอยู่กับเราได้ไหม ได้อยู่แล้ว อยู่ได้อย่างไรล่ะ นางแต่งงานออกไปแล้วนะ แต่ที่นี่เป็นบ้านของพี่หญิงใหญ่เหมือนกัน ถ้าพี่หญิงใหญ่ต้องการอยู่ที่นี่ ทำไมจะอยู่ไม่ได้ล่ะ
ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ ตอนที่ 117 เรียบร้อยแล้ว โจซื่อหลางพี่ชายสี่ก้มหน้าลงอย่างสำนึกผิดและตื่นกลัวอยู่บ้าง แน่นอนว่าแม้แต่น้าสามเฉียนก็พลอยก้มหน้าเงียบกริบไปด้วยอีกคนหนึ่ง ลุงใหญ่เฉียนเหลือบตามองทั้งสองคนพ่นลมออกจากจมูกอย่างเย็นชา จากนั้นก็กล่าวขึ้นว่า เอาล่ะ วันนี้พวกเรากลับกันก่อนเถอะ อย่าลืมให้อูหลางไปเรียกพวกเราหากว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีก เหล่าโจตอบรับ และรีบส่งพี่ชายน้องชายทั้งสามคนของเฉียนซื่อผู้เป็นภรรยาออกไป คืนนั้นโจซี หม่านเป่าและเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ ต่างนอนอยู่บนเตียงเดียวกัน เฉียนซื่อจับมือของโจซีลูกสาวคนโตเอาไว้แล้วพูดขึ้นว่า มือเย็นราวกับแช่น้ำแข็งมาขนาดนี้ มือของผู้หญิงจะปล่อยให้เย็นเยียบแบบนี้ได้อย่างไร เจ้าลองกุมมือของหม่านเป่าดูสิว่าอุ่นร้อนแค่ไหน หม่านเป่าที่ง่วงนอนแล้วและกำลังอ้าปากหาวอดวอดอยู่ได้ยินเข้า ก็รู้สึกสดชื่นมีพลังและภูมิใจนำเสนอมากมาย ก็เลยยัดมือเล็กๆอ้วนๆของตนเองเอาไว้ในมือของโจซีพี่สาวคนโต และพูดอวดขึ้นทางยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ว่า เป็นไงเป็นไง ร้อนดีใช่หรือไม่ พี่หญิงใหญ่ข้าจะช่วยทำให้มือของพี่อุ่นขึ้นเอง โจซีสัมผัสกับมือของหม่านเป่า นางหัวเราะขึ้นอย่างมีความสุข หม่านเป่า เจ้าดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะ ข้าจำได้ว่าตอนที่เจ้ายังเด็กอยู่ ทั้งมือและเท้าของเจ้าเย็นเจี๊ยบเลย ไม่ว่าเจ้าจะใส่เสื้อผ้าหนามากแค่ไหนก็ไม่ได้ผล บางครั้งแม้แต่แผ่นหลังของเจ้าท่วมเม็ดเหงื่อไปหมดแล้ว แต่ปลายมือกลับยังเย็นอยู่เหมือนเดิม เพราะเจ็บป่วยออดๆแอดๆมานานทำให้เฉียนซื่อแทบจะกลายเป็นหมอเสียเองได้แล้ว ปัญหาส่วนใหญ่ของเจ้าเป็นเพราะหยางฉีไม่เพียงพอ ทั้งยังมีปัญหาเรื่องมดลูกเย็นเข้าให้อีก ลุงรองเฉียนของเจ้าพูดถูกต้องแล้ว เมื่อเจ้าได้รับเงินชดเชยมาจากครอบครัวหลิว เจ้าต้องเข้าไปที่ตัวเมืองมณฑลเพื่อตรวจร่างกายรักษาโรคก่อน โจซีได้แต่ฝืนยิ้มออกมาอย่างขมขื่นใจ แม่ อย่าได้เสียเงินเพราะเรื่องเหล่านี้อีกเลย ไม่ใช่ว่าข้าไม่เคยไปให้หมอตรวจดู พวกเขาแค่บอกว่าร่างกายของข้าอ่อนแอให้ดูแลร่างกายตนเองให้ดี แต่เพราะว่าข้าไม่ค่อยมีเวลา อีกทั้งกินยาไปเยอะแล้วก็ยังไร้ประโยชน์ ทำไมต้องไปเสียเงินกับมันอีกด้วยเล่า เฉียนซื่อถอนหายใจ หมอที่เก่งที่สุดในเมืองมณฑลก็คือหมอที่จี้ซี่ถัง จะมีใครรู้ดีไปกว่าพวกเขาบ้าง ตรวจโรคได้แม่นยำแค่ไหน จะรักษาให้หายขาดได้หรือไม่ และจะรักษาได้อย่างไร ถ้ามีใครรู้จักกับพวกเขาก็ดีอยู่หรอก จะได้สอบถามเรื่องเหล่านี้ได้บ้าง มานเป่ายกสองมือเล็กๆ ชูขึ้นสูงทันทีอย่างเสนอตัวเต็มที่ ค่ะค่ะค่ะข้ารู้จักหมอของจี้ซี่ถังนะแม่ ก่อนที่โจซีจะทันพูดอะไรออกมา เฉียนซื่อก็พยักหน้าน้อยๆ แต่พูดแย้งขึ้นว่า มานเป่าเอ้ย เจ้าเพิ่งเคยพบใครมาบ้างบางคนเท่านั้นเอง เจ้าจะไปรู้อะไร เรื่องพวกนี้จะพูดคุยกับเขาได้หรือไม่ แม่ เราเป็นเพื่อนกันนะ ข้าเคยยืมหนังสือสมุนไพรมาจากเขา แล้วก็คืนกลับไปให้เขาแล้วด้วย แม้ว่าพี่ห้าจะเป็นคนไปคืนหนังสือให้เขาแทนข้าก็ตาม แต่พวกเราก็เขียนจดหมายติดต่อกันอยู่นะแม่นะ หม่านเป่ายังคงยืนกราน เราเป็นเพื่อนกันจริงๆนะแม่ เนื่องจากพวกเราเป็นเพื่อนกัน อีกฝ่ายจึงต้องตอบคำถามของเพื่อนอย่างจริงจังแน่นอนอยู่แล้ว หม่านเป่ากล่าวต่อว่า พี่หญิงใหญ่ เมื่อพี่ไปพบหมอ ข้าจะไปกับพี่เอง วางใจข้าได้แน่นอน โจซีเหลือบตาขึ้นมองไปที่เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ เฉียนซื่อจึงพยักหน้าน้อยๆ เช่นนั้นก็ให้น้องเล็กของเจ้าตามไปด้วยเถอะ วันรุ่งขึ้นตอนสาย เหล่าโจก็นำขบวนลูกๆ จัดการสะสางพื้นที่ว่างข้างบ้านไม้ ใช้ฟางข้าวและดินโคลนเกาะโครงไม้เป็นบ้านดิน ไม้ที่ใช้สร้างบ้านก็ออกไปตัดเอามาจากป่าบนเขา บ้านมุงหญ้าก่อจากดินและฟางสร้างได้รวดเร็ว แต่เพราะตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาวอยู่ อากาศมันหนาวมากเหล่าโจกลัวว่าลูกชายทั้งสามของเขาจะป่วยไม่สบายเพราะความชื้นที่ดินโคลนก่อขึ้นเป็นผนังบ้าน เขาจึงวางแผนที่จะทำให้ดีขึ้นอีกเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นมากเท่าไหร่นักหรอก หลังจากที่ดินโคลนผสมกับฟางแห้งดีแล้วก็ขึ้นโครงหลังคาบ้านโดยไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านคนใดเลย เพียงแค่แรงงานของลูกชายทั้งหลายในครอบครัวของตนเอง บ้านในรูปแบบง่ายๆก็สร้างขึ้นมาได้เสร็จเรียบร้อยภายในระยะเวลาเพียง2 วัน นี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการมีลูกชายมากๆวันที่3ครอบครัวโจก็ไปเชิญพี่ชายน้องชายทั้ง3คนของตระกูลเฉียนมาเป็นกองหนุนอีกครั้งแล้วไปเชิญหัวหน้าหมู่บ้านพากันมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านหลิวเจีย คราวนี้โจซีก็ติดตามไปด้วยกัน การตกลงแยกทางกันนี้ความจริงแล้วไม่จำเป็นที่โจซีจะต้องติดตามไปที่นั่นด้วยก็ได้ สมาชิกในครอบครัวทั้งสองสามารถจัดการกับเรื่องแบบนี้ได้เอง แต่โจซียังคงต้องการไปรู้เห็นด้วยตาของตนเอง เป็นไปไม่ได้ที่เด็กๆจะไปร่วมสนุกกับฉากตอนเช่นนี้ ดังนั้นมานเป่าจึงได้แต่นั่งยองๆสองมือค้ำเข่าเท้าคางรออยู่ที่บ้าน เบื่อเบื่อก็ไปนั่งฝึกฝนคัดลายมือและฝึกอ่านกระทั่งทุกคนกลับมาหลังเที่ยง นำข้าวของกลับมามากมายหลายสิ่งหลายอย่าง ผ้านวมใหม่2 ผืนเสื้อผ้าใหม่2 ชุด คือข้าวของชิ้นที่ดูใหญ่โตที่สุด นอกจากนี้ยังมีข้าวของชิ้นเล็กๆน้อยๆที่เป็นเครื่องประดับสวมใส่ของโจซี โจซีเก็บชุดเสื้อผ้าใหม่ไว้สำหรับตัวเอง1 ชุด และต้องการมอบให้กับเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ของนางอีก1 ชุด เฉียนซื่อผลักมันกลับไปและพูดขึ้นว่า เจ้าไม่จำเป็นต้องมอบให้กับแม่หรอก ปีนี้มานเปาซื้อผ้ากับปุยฝ้ายมาให้แม่ตัดชุดแล้ว เจ้าห้าเจ้าหกก็ซื้อมาให้แม่อีกแล้วด้วยเช่นกัน ข้ามีเสื้อผ้าที่จะใส่เยอะพอแล้ว โจซีค่อนข้างแปลกใจ มานเป่าเอาเงินที่ไหนมาซื้อให้แม่ เฉียนซื่อหัวเราะชอบอกชอบใจ เจ้าอย่าได้ประมาทนางเชียว นางตัวกระเปียกอย่างนั้นในปีนี้นางสามารถหาเงินได้มากเชียวละ แต่กลับไม่เหลือเงินแล้วโบเบอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเมื่อคืนนั้นมานเปานึกอย่างไรก็สุดจะรู้ได้ หรือเพราะว่าเกิดนึกอยากสมทบทุนให้พ่อแม่รีบๆเก็บเงินตั้งบ้านเรือนหญิงให้กับพี่สาวคนโตก็อาจเป็นได้ มานเป่าก็เลยหยิบเอาเงินของตนเองทั้งหมด70 เหวินออกมามอบให้กับเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ แล้วคนอย่างหม่านเป่านี่นะ นานๆถึงจะยอมมอบเงินออกมาให้แม่ด้วยตนเองเสียที แล้วอย่างนี้ผู้เป็นแม่อย่างเฉียนซื่อจะทำตัวเป็นคนโง่ ปฏิเสธไม่ยอมรับเงินมาจากหม่านเป่าได้อย่างไร สรุปว่าตอนนี้หม่านเป่าก็เลยโบเบ กลายเป็นคนหมดตัวอีกแล้วน่ะสิ โจซีจึงไม่ฝืนใจยัดเยียดเสื้อผ้าให้แม่อีก จากนั้นโจซีก็ได้มอบผ้าห่มนวมผืนใหม่ให้กับโจซื่อหลางและน้องๆอีก2 ผืน เนื่องจากบ้านใหม่ถูกไฟเผาไหม้ อบความร้อนไล่ความชื้นภายในตัวบ้านไปแล้ว1 วันในวันนี้ พวกน้องชาย4น้องชาย5และน้องชาย6จึงสามารถย้ายเข้าไปนอนได้เลย ในขณะที่โจซีจะย้ายไปอยู่ในห้องเดิมของพวกเขาแทน แม้ว่าบ้านฟางหลังใหม่ของพวกเขาเย็นชื้นกว่าเล็กน้อย แต่ผ้าห่มนวมผืนใหม่ก็อุ่นกว่าผืนเก่าเช่นกัน เฉียนซื่อไม่ได้ห้ามโจซีในเรื่องนี้ แล้วนับสิ่งของที่เหลืออยู่กับโจซีอีกครั้ง ต่างหูเงิน1 คู่ กำไลเงิน1 อัน และสร้อยคอเงิน2 เส้น เฉียนซื่อมอบของเหล่านี้ให้กับโจซีทั้งหมด และกระซิบกับนางว่า เจ้าสามารถรวบรวมสิ่งเหล่านี้เก็บเอาไว้กับตนเอง ไม่ว่าเจ้าจะสามารถแต่งงานใหม่ได้หรือไม่ ทั้งหมดนี้เป็นทุนรอนของเจ้า มีข้าวของอยู่กับตัวดีกว่าไม่มีอะไรเลย โจซีขานตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา โจซีกลับมาอยู่บ้านเดิมของตนเอง จะว่าส่งผลกระทบใหญ่ก็ไม่ใหญ่ จะว่าส่งผลกระทบเล็กน้อยก็ไม่เล็กน้อย เสี่ยวเฉียนซื่อและสะใภ้อีก2 คนก็คุ้นเคยกับมัน หลังจากอยู่ร่วมกันผ่านไป2 วัน โจซีมีความวิตกกังวลอยู่บ้างในช่วงแรก ดังนั้นนางจึงต้องการคว้าเอางานบ้านทั้งหมดมาทำเสียเอง แต่ถูกเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ห้ามเอาไว้ จากนั้นเฉียนซื่อก็ทำหน้าที่แบ่งงานในบ้านจากเดิมที่เคยรับผิดชอบกัน3 คนในหมู่สะใภ้ ก็จัดการแบ่งเสียใหม่ให้กับคน4 คน และงานในหน้าที่หลายสิ่งหลายอย่างก็สลับสับเปลี่ยนกันตามวาระ เสี่ยวเฉียนซื่อและคนอื่นๆปรับตัวเข้ากับการแบ่งงานใหม่ได้อย่างรวดเร็ว ทุกอย่างก็แทบจะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนัก ล้วนแต่เป็นความเคยชิน ยกเว้นงานบ้านที่ต้องทำในแต่ละวันนั้นลดน้อยลงนิดหน่อย เมื่อถึงรอบทำงานของตนเองก็มีคนมาเสริมเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน ไม่ต่างอะไรกับเพิ่มสะใภ้คนใหม่เข้ามาเลยทีเดียว ไม่มีใครไม่ชอบใจหรอกนะ เฉียนซื่อแสดงออกชัดเจนว่าไม่มีความลำเอียง ยกเว้นเรื่องการดูแลหม่านเป่าเป็นพิเศษในระหว่างมื้ออาหารของทุกๆวันแล้ว เฉียนซื่อปฏิบัติตนต่อโจซีไม่ต่างจากที่ปฏิบัติกับสะใภ้ทั้งสามคน ทำให้เสี่ยวเฉียนซื่อและสะใภ้คนอื่นๆยอมรับโจซีเข้ามาร่วมบ้านได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่กี่วัน ความวิตกกังวลของโจซีก็ค่อยๆลดน้อยลง ตอนนี้นางมีเงินแล้ว เฉียนซื่อจึงเรียกโจเอ้อหลางลูกชายคนรองมาสั่งความว่า พรุ่งนี้เจ้าเข้าไปเมืองมณฑลกับพี่หญิงใหญ่ของเจ้าและหมานเป่าอีกสักรอบ ไปที่จี้ซี่ถางหาหมอและถามดูว่าพี่หญิงใหญ่ของเจ้าป่วยหรือไม่ จะรักษาให้หายได้หรือไม่ โจเอ้อหลางลูกชายคนรองขานรับคำสั่งของแม่ มานเป่ารีบร้องขอขึ้นว่า ให้พี่ห้ากับพี่หกไปด้วยนะแม่ พวกนางยังคงทำการค้าลูกกวาดได้อยู่ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้ว ช่วงนี้คนซื้อลูกกวาดตามท้องถนนคงจะเยอะมากขึ้น มานเป่าโบเบอีกแล้วนี่นะ ไม่มีเงินก็อดซื้อเนื้อมากินนะสิ เฉียนซื่อมองไปทางหม่านเป่าแล้วก็พยักหน้ารับว่าได้ โจอู่หลางพี่ชายห้าและโจลิ่วหลางพี่ชายหกมีความสุขมาก ในขณะที่โจซื่อหลางพี่ชายสี่ก็แอบมองหม่านเป่าอย่างเงียบๆด้วยความน้อยใจ หม่านเป่าจ้องมองพี่ชายสี่อยู่ครู่หนึ่งแล้วก็วิ่งตุบตับกลับเข้าไปในบ้านและพูดกับเฉียนซื่อว่า แม่ให้พี่สี่ไปด้วยคนนะ เฉียนซื่อกล่าวขึ้นว่า เขาจะไปทำอะไร ให้พี่ห้าและพี่หกไปทำธุระให้เจ้าแล้วสองคนยังไม่พออีกเหรอ ให้เขาไปเปิดหูเปิดตาดูเรื่องราวโลกภายนอกเสียบ้างก็ดีนะแม่ ข้าคิดว่าพี่สี่เคยหลงผิดไปเล่นการพนันเป็นเพราะว่าเขารู้น้อยเกินไป ถ้าเขามีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นก็คงไม่หลงไปทำเรื่องโง่ๆแบบนั้นอีกแล้วไงแม่ เสียงของมานเป่าไม่เบาอย่างที่ตนเองคิดอีกแล้ว เหล่าพี่ๆที่อยู่นอกบ้านล้วนได้ยินกันทั่วหน้าทั้งหมดทุกคำไม่มีตกหล่น โจซื่อหลางพี่ชายสี่พูดอะไรไม่ออก โจอูหลางพี่ชายห้าและโจลิ่วหลางพี่ชายหก ยกมือขึ้นปิดปากของตนเองแอบหัวเราะออกมา เฉียนซื่อครุ่นคิดอย่างจริงจังและรู้สึกว่าสิ่งที่ลูกสาวตัวน้อยพูดนั้นสมเหตุสมผลมาก ดังนั้นนางจึงพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องดูแลเขาให้ดีนะหมานเป่า และไม่อนุญาตให้เขาเข้าไปใกล้บ่อนการพนันอีกต่อไป หมานเป่ากล่าวว่าไม่มีปัญหา หลังจากที่หมานเป่าออกไปจากบ้าน โจซื่อหลางพี่ชายสี่ก็ทนไม่ไหว เขากระซิบข้างหูของหมานเป่าว่า ข้าบอกแล้วว่าข้าเลิกเล่นการพนันไปแล้ว และข้าก็ไม่มีเงินอยู่กับตัวด้วย จะเอาอะไรไปเล่นการพนันกันละหมานเป่า ถ้าไม่มีเงินแล้วเล่นพนันไม่ได้ แล้วก่อนหน้านี้พี่สี่เป็นหนี้ได้ยังไงกันล่ะ หมานเป่ากล่าวต่อไปว่า ก็เห็นอยู่ว่าไม่มีเงิน ก็ยังเล่นการพนันได้อยู่เลยนี่นา
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่อง10ทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ